นี่คือต้นหนุมานนั่งแท่นนะครับ ลักษณะต้นจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะครับ เขาจะมีดอกเป็นสีแดงอมส้ม หรือสีส้มอมแดงก็แล้วแต่จะเรียกอย่างนี้นะครับ เมื่อเขาแก่จัดๆแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นเม็ดแล้วก็เป็นเมล็ดอยู่ข้างในนี้เอาไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ด้วยเม็ดนี้นะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ เขานำเนี่ยแหละครับลำต้นไปลงของได้นะครับ ไปทำใสทำคุณได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในด้านของเป็นยาใบกิ่งนะครับ ที่เขามียาง ยางของเขาเนี่ยสมานแผลได้นะครับ สมานแผลเวลาเราโดนมีดบาดเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไปเด็ดไปตัดเขานะครับ แล้วเอายางมาทาตรงที่เป็นแผลครับ ห้ามเลือดได้ชะงัดเลยนะครับ สรรพคุณมีมากมายเลยนะครับ ลองไปค้นหาดูนะครับ วันนี้นำมาลงให้ดูแค่นี้นะครับ